อะไรทุกคนเราต้องขุดไม้
ผมไม่ได้อยู่บ้านเบิกนะ
ไม่เจอจิ
ผมพี่ลงมาในน้ำดูนะ
เอาละ ขุดลงไป
โอเคเรามีที่อ่าออกซิเจนด้วยฮะ
ขุดลงไป ขุดลงไปขุดลงไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดติดติด
ออกซิเจนอุ้ย โอ้ย
ช้างเงี้ยเงี้ยเงี้ย
โอเค
ได้ทรายเยอะเนาะ
เฮ้ยผมจะหายใจในน้ำได้อะผมเป็นมนุษย์เงือก
โอเคดีมาก จะอ้วน
เรียกผมอ้วนได้ไงผมไม่ได้อ้วนนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ผมเจอผนึกเรืองแสง
โอเค
แล้วผมก็หายใจไม่ออกโอ้ยมันตัวเองเรือนช้างเลย
โอ้ ย บ้านคุณสูงกว่านี้ก็ดี
คุณก็ทำเองสิ
อะ
ไม่ได้เป็นนักสวิตกรอะไรนักสร้างบ้านนะ
ผมอยากได้แล้ว
ไม่ได้ออกแบบบ้านสวยขนาดนั้นเด็กก็ไม่ได้บอกแบบบอกแบบบ้านออกแบบบ้านให้เป็นเหมาะกับการใช้งานเลย
อ๋อผมรู้แล้ว
เจอแร่อะไรเต็มไปหมดเลย
รู้แล้ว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 ทุกคนตามผมมาตามผมมา ทุกคนตามผมมานะท่านผู้ชม แบบนี้นะ มีไม้
เจอแร่อะไรเต็มไปหมดเลยอยู่ในใต้น้ำอ่ะ
อันนี้ไงเอาคาสแลบ แล้วก็พอแค่นี้
เฮ้ยผมเพิ่งเจอว่าหินย้อยเฮ้ยหินย้อยมันเกิดในน้ำไม่ด้วยเหรอเพิ่งรู้
เอามาอีกด้วย อย่างเงี้ยก็เกิดได้นะ
จริงอ่ะ
ได้มา
เพิ่งรู้เนี่ย
ตามแปลก
จะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ๆอะไรเนี้ย
ผมกำลังดำน้ำเหมือนเล่นปลากลัวเลย
อะไรเดี๋ยวติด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 อะไรกันเนาะ
มันตกมันหนักอ่ะเฮ้ยเจออะไรไม่รู้โอ้ยผมเจอ แหล่งน้ำที่หายใจได้โอ้ยเหมือนถ้ำเลยอ่ะ เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยผมเจอขุมสมบัติแล้วแหละ
ชีวิตเหมือนคนที่เศร้า
มันอยู่ก็เศร้าเฉยเลยเกิดอะไรขึ้น
มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เฮ้ยผมเจอถ้ำโอ้โหอย่างใหญ่
เหมือนคนถูกหวยแล้วแบบโอ้โหเจ้าถ้ำยังใหญ่เลยอะไรเรา
โอ้ย แล้วเจอแหล่งขุมสมบัติ
เดี๋ยวผมไปด้วย
โอ้โหอย่างลึกน้ำอย่างลึกอ่ะเฮ้ยโดนดูดโอ้ยโดนดูด อะไรเนี่ย พระมาหาผมก็ลืมเอาทอดไปด้วยแหละ
โอเคทุกคนวางได้
เออผมอยากสร้างไอ้ท็อตนั่นน่ะท็อตที่มันเรืองแสงได้เองอัตโนมัติอ่ะคุณทำเป็นไหม
โอเคฮะ ทุกคนวางได้วางได้ทุกคนวางได้
เฮ้ยผมทำฟางข้าวที่ได้เป็นก้อนให้เสาได้กินได้ป่ะ
ทุกคนเฮ้ยแต่ก็จริงนะเราน่าโยนไปเนี่ย มันน่าจะกินแบคทีเรีย
นี่ เอ้ยคุณทำไอ้นู่นได้แบบท็อตอ่ะ
อ๋อเหรอ
โคตรมืดเลยโคตรน่ากลัว
แต่ผมไม่มีถ่าน
เอาหน่าหาถ่านง่ายมากเลย โอ้ยจุดพักหายใจน้อยมากเลยแทบจะไม่หายใจออกไม่ออกแล้ว
คนมันตั้งไม่ได้ตั้งไม่ได้
ตาย
อ๋อทุกคนผมตั้งผิดอ่ะ
ไม่คืออะไรบอกแล้ววะ
อ๋อ
โอเคอุ้ยวางผิดชีวิตเปลี่ยน
โอ้ยทุกคนเนี่ยทำอะไร
โอ้สีมันเปลี่ยนโอเค
คุณผมทำผิด
ทำผิดเลยอ่ะ ผิดก็ยอมรับสิว่าคุณทำผิดอ่ะ
วะ
ก็คุณทำผิดอ่ะก็ต้องยอมรับสิว่าคุณทำผิดอ่ะ
ก็ผมผิดอะไร ก็จะผิดอ่ะ ก็จะผิดนะ กรามปรี
ผมมืดมากทุกคนผมมองมันไม่เห็นเลยอะตอนเนี้ย
กราม ก็ผมทำผิดไงมันมีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาแต่ว่าตอนนี้ผมมีปัญหามาก
เรื่องไฟก็ผมบอกว่าผมไม่มีเวลาว่าง ผมสร้าง
ก็อย่างน้อยก็มาช่วยสักนิดหนึ่ง
ก็เดี๋ยวไปช่วยผมสร้างนี้อยู่
โอเคโอเคก็ได้ก็ได้โอเคคุณก็ทำไปได้ก็ได้
ไง
ส่วนผมก็ไปอย่างนี้นี่แหละ
ไม่
เย้โฮ
คลาสสิกเคเอสอย่าง
โอ้ยน้ำ สีอย่างสวย
ผมบอกว่าผมไม่ว่างอ่ะ
โอเคโอเคอุ้ยน้ำสีสวยมากเลย
แล้วผมก็ค่อยไป
การประกอบแสงมันหมึกเรืองแสง โคตรสวยวิวสวยมาก
เอาล่ะผมก็สร้างเสร็จแล้วนะแต่ตัดต่อนิดๆหน่อยๆนี่ทุกคนผมไปเปลี่ยนใหม่มาแล้วก็ทุกคนนั่งเลยเบื่อเบื่อ
เจอ Enderman ด้วย ผมโคตรเกลียดตอนเสียงถ้ามันร้องอ่ะ
นี่
ผมเลยปิดเสียงไว้แน่นเอียดเลยโอ๊ยโอ๊ย
ทุกคนนำไปใช้ได้นะมันสวยมาก
อืม
อันดับแรกเรากดตรงนี้ก่อนเนาะ
เกลียดซอมบี้ที่สุดเลยซอมบี้น่ากลัว
อันนี้อุ้ยตก
มันมาจับแกเด้อ
แล้วก็เอาอันนี้นะวางลงไป ทุกคนดูนะ
ทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวผมแต่งบ้านให้คุณ
โอเคแต่งบ้านไปเถอะ เฮ้ยโหยผมเก็บว่าผมเก็บไอหินยอกหินยอกไปดีกว่าผมเริ่มทำแบบอะไรด
อุ้ยทุกคนโคตรโชคดีเลยโคตรโชคดีเลย
ี โชคดีแหละ
ผมพัดลงมาแล้วประตูมันค้ำผมไม่ได้แล้วผมก็ขึ้นมาได้ต่อ
ก็โชคดีแต่ผมเจอของดีผมเจอหินยอกหินง้อยแล้วมาทำกับดักให้ creeper มันเหยียบมันก็ตุ้มกลายเป็นโกคันไง แล้วผมไปเลยกับตุ้มมันเป็นโกคันมันนะ
ได้
โอ้โห มันหนังเลย
ทุกคนเราต้องหาอย่างนี้นะเพื่อความสวยงาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
กลัว creeper มาระเบิดมากเลย
โดนอะไรลอยหลังไม่รู้เจ็บจัง สวัสดีครับพี่ชาย
โอ้วางผิด
อุ้ย นี่เป็นโซสโคปเลย นี่อีสปอร์ตหลบกับของผมแตก
เย่
เย่
อะไรบ้าง
โหยฝั่งเขานี่ชิวๆฝั่งผมทุรักทุเลมาก
ว่าไงนะ คุณแหละ
อีกทีก็ได้ว่าคุณทำงานสบายมากส่วนผมก็ลงเหมือง
ดูผมนะ ผมอะหาไม้ไปขุดแล้วคราฟมาก แล้วผมขุดไม้เป็นร้อยรอบแล้วเนี่ย ไม้ผมก็หล่นดูเหนื่อยก็เหนื่อยทำก็ผิด
ส่วนผมเท่าฮีโร่เกือบตาย ตายก็ไม่ได้เหมือนมือโหด hardcore เลย ตายก็ต้องเดินอันมาใหม่
ทำเองไหมคะ
ไม่ได้ทำเองอะแล้วคุณก็ทำอะไรอย่างเลย
เออ
โอ้โหนี่มัน โห เสียงมันครับคุณเคย ผมคิดว่าผมก็ควรต้องเบาเสียงหน่อยแล้วแหละ
นี่กับกดอุ้ยทำผิดหรือเปล่า
คุณดูเสียงมันอะ
อุ้
อ๋อนี่ไง
ย
ผมคิดว่าเบาสักหน่อย เอาสัก30พอ
เอาแหละแล้วก็
พอดีเป๊ะ
อันนี้แหละพระเอกของเรา
โอ้ย
นี่วางลงไปทำไมมันยังวางไม่ได้อะ
จะตกแต่งบ้านยังไงวะเนี่ยอยากรู้
ทำไมมันยังวางไม่ได้วะผมอยากวาง
วางอะไร
ผมอยากวางไม้ไผ่อะ
ต้องวางน้ำด้วยไม่ใช่วางแค่ไม้ไผ่กับ
เอา
ตาแดงๆไว้ใจไม่ได้
แล้วเราจะต้อง
จริงๆนะน่ะ แอบมองเธออยู่นะ แต่เธอเห็นไหมนะ
เราลองทำแบบนี้
เธอเห็นจริงด้วย เธอเห็นฉัน เธอโดนเหยียบ
ครับ
แมงมุมเหยียบ
ทุกคนถ้าเราลองคราฟกันแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวลองเดี๋ยว
ยอกย้อย
ต้องลอง
โอ้ยผมฉลาดจริงๆแล้วเนี่ย ไม่หาทางอื่นฉลาดจะฆ่าฉันละอีจังโอหังอะไรเกิดเอาตกหินตาย
ทุกคน
สงสารแมงมุมจังเลย
เอานี่ไง คราฟมาแล้วนะ
เฮ้ย ผมเจอกระดูก กระดูกฟอสซิล
คุณนอนเถอะ
นอนไม่ได้